ลองชมแบบนี้ดีกว่านะครับ ขุนแผนทรงกุมารหลวงพ่อกวย เนื้อผงน้ำมัน ด้านหลังเป็นหลังยันครับ หน้าตาพระติดชัดนะครับ เนื้อจัดมาก อันนี้เป็นขอบด้านข้างนะครับ เป็นขอบด้านข้าง ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ เป็นหลังยันนูน พิมพ์นี้หายากนะครับ พิมพ์นี้หายากแล้วก็เนื้อหาสวยมาก สภาพยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สภาพยังอยู่คงเดิม เก็บรักษาไว้ได้ดีมากนะครับ เก็บ รักษาผิวพระได้ดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญด้านล่างองค์พระนะครับ ด้านล่างองค์พระมีรอยจานมือของหลวงพ่อกวยนะครับ มีรอยจานมือของหลวงพ่อกวยนะครับ องค์นี้เปิดให้เช่าบูชา 3,000 บาท สนใจมีราคาต่อรองได้นะครับ ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้ได้ดูเนื้อพระองค์จริงนะครับ เพื่อพิจารณาสนใจซื้อนะครับ ส่งข้อความต่อรองราคาได้ครับ